พี่ตะวันก็พี่ตะวันก็มีแค่เบคมีแต่พี่ตะวันเพิ่งเข้าครับอะตอมก็เพิ่งเข้าน้องไกก็มีสองเรื่องนะครับ ใช่แล้วก็ พี่อาร์ฟ กำลังจะพูดถึงพี่พอดีเลย แล้วถัดมาก็ มาเล่น ซีรีส์นะครับ พี่ไม่ได้อยู่ที่อีเวนต์เหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายไปไหนแล้วเนี่ย พี่พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ หนีห้าวเหรอครับ จ๋า อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับ ผู้อยู่ร่วม ผู้อยู่ร่วมชะตากันนะครับผม พี่หายเจ็ตแลกยังครับแต่ว่าพี่ต้องบอกว่าพี่ชายแข็งแกร่งมากไม่เคยสะทกสะท้าน ก็อะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับผม โหดมาก เป็นบุคคลสะเทินน้ำสะเทินบก ครับ แข็งแรงมาก เสร็จเอเสร็จงานแล้วเหรอครับเสร็จอีเวนต์แล้วเหรอ หาย ในคอนเต้นกับพี่อาร์อ่าเดี๋ยวต้องลองดูต้องรอดูต้องรอดูครับต้องรอดู เพิ่งไปซ้อมกับพี่มานะครับเพิ่งไปซ้อมกับพี่อาร์มา แล้วเราก็พูดไป แข็งแกร่ง ร่างกระร่างร่างกายแข็งแกร่ง ดังหินผา นะครับไม่รู้ว่าร่างทำจากอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าแบบว่า ภายในท่านทำด้วยอะไรนะครับ ไม่สะเทินอะไรเลย นะครับ อ๋ออย่าชมเยอะอย่าชมเยอะใช่ไหมคนอะไรเก่งทุกด้านนี่ สะพายกระเป๋าอ๋อผม